สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ สามสิบสาม กันค่ะ คุณท่านกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ สามสิบสาม กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด สิบเก้า รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ค่ะ เป็นชุดกรรมการนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีหลวงปู่หมุนค่ะ ถัดมานะคะ หรือคุณท่านจะสนใจหมายเลขเก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ หรือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดนะคะมีไลน์นะคะ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ วันนี้นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พระบ้านรายการดีนะคะ ท่านไม่ควรพลาดค่ะ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ รับพระราชทานนะคะ สมณศักดิ์พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะ อายุท่านนะคะ แปดสิบสาม ปีวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีของท่าน เป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์สาม กรรมการนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด สามเหรียญสามเนื้อเลยนะคะ วันนี้นะคะ หากันยากนะคะคุณท่านชุดกรรมการนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้เขาท่าน เป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ ชุดนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ ท่านได้รับทั้งสามเหรียญเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดนะคะ สายหลวงพ่อแดงนะคะ อยากเก็บนะคะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ลายเส้นท่านคมค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เพราะอยู่ในเลี่ยมของท่าน เลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ อายุท่าน แปดสิบสอง ปีนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ปี สองห้าศูนย์สาม นะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ เก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญท่านงามนะคะท่านลายเส้นท่านคมนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมห่วงห่วงนะคะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะด้านหลังรอยจานยันอักขระนะท่านชัดนะคะสวยทั้งสามเหรียญค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีค่ะวัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะชุดกรรมการเหมือนกันของท่านเป็นปีสองห้าสี่สามนะคะชุดนี้ประกอบไปด้วยสี่เหรียญนะท่านรุ่นนี้หรือที่เรียกนิยมกันว่าเป็นรุ่นมังกรคู่นะคะ รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีรุ่นชื่อรุ่นดีเลยนะท่านเก็บไว้นะคะไม่เสียหายแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนของท่านได้รับทั้งหมดสี่เหรียญเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆของท่าน นี่ค่ะที่สำคัญนะคะเหรียญต้องต่อโค้ดด้วยนะคะเหรียญมังกรคู่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงของท่าน ท่านดูดวงตานะคะจมูกท่านโด่งค่ะ สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะเก็บเนื้อองค์พระไม่ให้สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะวัดป่าหนองรมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเหรียญปีสี่สามค่ะหลายท่านยังไม่มีเก็บนะคะหรือบางท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยแล้วนะท่านเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ คนมีเก็บไว้นะคะหมายเลขสองได้รับถึงสี่เหรียญเลยนะคะขอปล่อยที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามของท่าน หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดค่ะ เม็ดแตงองค์เล็กนะคะ เนื้ออันปาก้าเขาท่านมาพร้อมสร้อยเลยนะคะ รายการนี้นะคะหนูได้องค์พระมาพร้อมสร้อยค่ะวันนี้หนูไม่ถอดนะคะหนูขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะได้รับทั้งองค์พระพร้อมสร้อยไปเลยนะคุณท่าน เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ท่านดูดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นท่านคมค่ะ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะมาพร้อมสร้อยค่ะรายการนี้ท่านใดศรัทธาเม็ดแตงนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะหมายเลขสามของท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมสร้อยเลยนะคะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นสร้อยอะไรนะคุณท่านนี่ค่ะคุณท่านดูคราบนะคะสวยมากๆเลยนะคะคราบความเก่าเดิมนะคะนี่ค่ะ มาพร้อมสร้อยเลยนะท่านหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านใดตาไวตาถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองแน่นอนค่ะท่าน รีบนำมาขึ้นไลฟ์ให้กับคุณท่านได้รับชมกันเลยนะคะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งเส้นนะคะเส้นนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นของท่านหมายเลขสามนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านองค์นี้นะคะ มวลสารดั้งเดิมน้องท่านดูลายเส้นลายผิวนะคะแตกตามธรรมชาติเลยนะคะฐานนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักของท่าน สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่สำคัญนะคะท่านได้พระสมเด็จไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านท่านใดอยากหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาองค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นพระนางพญานะคะท่าน องค์นี้พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งเนื้อดินนะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มวลสารดั้งเดิมเลยน้องท่านเนื้อดินนะคะยอดนิยมเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพระนางพญามาพร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรแล้วก็พร้อมหมู่ห่วงเลยนะคะวันนี้ท่านใดศรัทธานางพญานะคะหนูขอปล่อยให้กับคุณท่านนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่านดูเลี่ยมนะคะเลี่ยมอย่างหนาเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะเนื้อดินไม่แตกนะคะท่าน เนื้อดินท่านสวยเลยนะคะองค์นี้นะคะพระนางพญาค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะเป็นชินราชค่ะท่านจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เนื้อผงนะคะพุทธคุณท่านล้นหลามเลยนะคะองค์นี้คราบกรุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะท่าน นี่ค่ะใบหน้าท่านยังเต็มท่านยังชัดนะคะ เป็นชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะไม่ควรพลาดค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้น้องท่านท่านใดสายหลวงปู่ทิมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะไม่ควรพลาดค่ะวันนี้นะคะมีเหรียญเจริญพรนะคะท่านเป็นเหรียญเจริญพรล่างของหลวงปู่ทิมค่ะมีมาแบ่งปันสองรายการนะคะ เหรียญท่านสวยน้องท่านที่สำคัญต้องต่อโค้ดด้วยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญเจริญพรล่างค่ะ อายุท่านเก้าสิบห้าปีนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดของท่านดวงตาจมูกนะคะ เหรียญท่านสวยมากๆค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสวยทั้งสองเหรียญค่ะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันน้องท่านเหรียญละห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญละห้าร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจเหรียญไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ มีเนื้อทองแดงนะท่านกับเนื้ออัลปาก้านะคะ มาดูเนื้อทองแดงกันค่ะเหรียญละห้าร้อยเท่านั้นนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน อายุท่านนะคะ เก้าสิบห้า ปีค่ะ เหรียญเจริญพรนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ เหรียญละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะท่าน สวยมากๆค่ะ อีกรายการนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าของท่านเป็นเหรียญเจริญพรล่างเช่นกันนะคะ ของเหรียญของหลวงปู่ทิมค่ะ คุณท่านดูลายเส้นท่านคมนะคะ ลายเส้นสละสลวยเลยนะคะ จมูกท่านโด่งค่ะ เหรียญงามนะคะท่าน ท่านชมว่าอย่างไรบ้างคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ปล่อยแบ่งปันนะคะ เหรียญละห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจรับคู่นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่แปดนะคะ หมายเลขแปดวันนี้ของท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มีคราบทององค์ลงรักปิดทองไว้ด้วยนะคะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะ คราบทองเห็นชัดเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมพระสมเด็จให้เลยนะคะ ท่านได้ไปบูชาได้สวยๆของท่าน ด้านหลังนะคะ เนื้อไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะท่าน องค์นี้ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามของท่าน องค์นี้นะคะ เหรียญค่อนข้างสึกนะคะท่านตามสภาพเลยนะคะ แต่เนื้อองค์พระท่านเก่าสวยสมบูรณ์ของท่าน อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านรายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ พร้อมเลี่ยมหูห่วงเลยนะคะ มีหูห่วงให้เอาท่านเลี่ยมนะคะ เหรียญพ่อกันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะท่านเป็นพระคำหมากนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระคำหมากค่ะ เนื้อองค์พระจะออกสีแดงสีชมพูนะคะท่านนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นพระคำหมากนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทน้องท่านพระคำหมากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อองค์พระท่านไม่แตกนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระคำข้าวนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันของท่าน นี่ค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พระคำข้าวนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ห้าอ่าขออภัยด้วยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจรับคู่นะคะ พระคำหมากและคำข้าวนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญกองพันของหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่าน เหรียญท่านสวยนะคะ ท่านดูดวงตาดูจมูกนะคะ สวยทุกมุมค่ะ ลายเส้นท่านคมนะคะ เหรียญสึกตามสภาพเลยนะคะท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ท่านดูโค้ดนะคะ เป็นโค้ดกงจักรนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญยอดนิยมนะคะ ควรมีเก็บไว้ค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ หรือเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่านรุ่นเสียนโตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ สวยมากๆเลยน้องท่าน เหรียญท่านเก่าเดิมมาพร้อมเลี่ยมนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีของท่าน เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ นิ้วมือท่านชัดเป็นเนื้อผงใบลานของท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะท่าน เลี่ยมกรอบเก่าเดิมนะคะ ตรงหูห่วงตรงนี้นะคะ มีสายสิญจน์ผ้ายันค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จจิตตรดาของท่าน เป็นพระยอดนิยมนะคะ เป็นพระกำลังแผ่นดินนะคะ ของรัชกาลที่เก้านะคะท่าน องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวให้นะท่าน เป็นเลี่ยมเก็บองค์พระนะคะ สังเกตนะคะ ด้านหลังค่ะ แผ่นทองนะคะ เต็มแผ่นเลยนะท่าน ด้านหลังนะคะ เป็นพระกำลังแผ่นดินนะคะ สมเด็จจิตรลดาของพระรัชกาลที่เก้าค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทท่านหากันยากนะคะ องค์นี้ต้องเป็นข้าราชการหรือว่าคนที่อยู่ในยศนะคะ ถึงจะได้แบ่งปันไปนะคะ วันนี้ได้มาหนึ่งองค์ค่ะท่าน นี่ค่ะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะ มีเส้นมีสายมีมุมนะคะ ไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะท่านดูองค์พระนะคะ ผิวจะแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะท่าน นี่ค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยเลยนะท่านลงยานะคะ สีแดงและสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะท่าน พร้อมหูหัวนะคะ ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นรุ่นดีเจ็ดรอบนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางของท่านเป็นเหรียญปีสามแปดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญดังเหรียญยอดนิยมเลยนะคะ หลายท่านตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ วันนี้น้องขอความกรุณานะคะ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันของท่าน ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านอยู่ในกล่องเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ลายเส้นท่านคมนะคะ ดูมุมไหนก็สวยของท่าน ลายเส้นท่านคมนะคะ เหรียญงามเหรียญสวยค่ะ ไม่พลาดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำจมูกท่านโด่งค่ะ รุ่นดีเจ็ดรอบรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะท่านได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนของท่าน เหรียญรุ่นนี้หากันยากนะคะ หลายท่านยังไม่มีเก็บนะคะ รุ่นดีเจ็ดรอบค่ะ ควรมีเก็บไว้อย่างน้อยรุ่นละเหรียญนะคะ ไม่พลาดนะท่าน ปีสามแปดนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านใดไปต่อได้นะคะ หนูขอยินดีมากๆเลยนะคะ หมายเลขสิบเจ็ด ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นรุ่นที่รุ่นดีเจ็ดรอบเช่นกันค่ะ องค์นี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีสามแปดนะคะ ท่านศรัทธาเหรียญไหนอยากเก็บเหรียญไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะมีเพียงอย่างละหนึ่งเหรียญเท่านั้นค่ะ ลายเส้นสละสลวยลายเส้นท่านคมนะคะดวงตาหยดน้ำท่านชัดจมูกโด่งของท่านเหรียญท่านงามนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งน้องท่านหมายเลขสิบแปดนะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อเกษมนะท่านเหรียญดังเหรียญยอดนิยมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีสามแปดนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมของท่าน หมายเลขสิบแปดนะคะห้าร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยของหลวงพ่อรวยนะคะคุณท่านจะได้รับนะคะเป็นเลสค่ะ เป็นหัวเลสนะคะอยู่ในเลี่ยมพร้อมด้วยนะคะท่าน พร้อมด้วยเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะชุดนี้เลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสองชิ้นนะคะเลี่ยมให้เรียบร้อยค่ะท่านใดสายหลวงพ่อรวยไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมสองหัวหัวนะคะคุณท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ หัวเลสของหลวงพ่อรวยนะคะ มาพร้อมเหรียญของหลวงพ่อรวยของท่านบูชาหนึ่งได้ถึงสองเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะรุ่นนี้นะคะรุ่นรวยปาสาธิโกนะคะจังหวัดอยุธยาหลวงพ่อรวยนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันของท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเลดหัวเลดนะคะจะเป็นรุ่นชนะโจรปีห้าหกของท่าน นี่ค่ะรุ่นชนะโจรปีห้าหกนะคะ มาพร้อมด้วยเหรียญนะคะเป็นเหรียญไตรมาสปีห้าเก้ารวยรวยรวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะได้รับถึงสอง องค์เลยนะคะคู่แบบนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สองเหรียญแบบนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะได้รับเลทแล้วก็แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวย ชุดนี้เลยนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หรือท่านใดมี ไอ ดี ไลน์บ้านเขียวนะคะก็สามารถแอดเข้ามาได้ตามนี้เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะเดินทางมาเป็นหลาย อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะหากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ